ก็สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เสียงแหบนิดหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้แต่งเพลงไป ถึงตีสองนะครับ <coughs> นอนดึกไปนะครับ ตามประสาศิลปินนะที่มีหัวใจอย่างรู้นะครับ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งก็ขออภัยกันนะครับ ก่อนที่จะไปอัดคลิป เอ่อ ครบบนสองสูตรนะครับ ข้างบนนะครับ รัฐบาลแล้วก็แต้มดับ แต้มเด่นนะครับแล้วก็ จับหลัก สิบหน่วยบนล่างให้นะครับก็มาที่ว่า หวยลาวก่อนนะครับเพราะว่าถ้า ผมมาเช็คดูแล้วถ้าอัดสองอย่างรวมกันนี่โหลดไม่ทันนะครับเดี๋ยวท่านซื้อไม่ทันนะครับ เผื่อหวยจะเข้านะครับตามสูตรนะครับวันนี้นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนี้ก็คือ จะมีเลขเด่นนะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับในกำลังหลักของวันพฤหัสนะครับ ก่อนจะไปดูหวย ดูสไปก่อนนะครับ สไปนะครับ เห็นไหมครับ เก้าห้าเก้านะครับรหัสคนนี้เก้าห้าเก้านะท่านดูนะครับเก้าห้าเก้านะครับ แต่สไปเนี่ยจะมีนะครับโดยส่วนมากนะ ศูนย์แปด สองแปด สามแปด สี่แปดนะครับอันนี้คือรหัสสไปนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูกันนะครับวันนี้นะครับ <coughs> วันนี้หวยลาวนะครับตาม ตามหลักสิบนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ แปดเป็นหลักสิบนะครับ <coughs> บนมากกว่าล่างนะครับหมายความว่า แต่ก็ไปซื้อบนล่างแหละนะครับอันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แปดเนี่ยเป็นหลักสิบนะครับ ก็หมายว่าข้างบนนี้หลักสิบได้นะครับส่วนจะข้างล่างถ้าจะไปกลับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ทีนี้เด่นบนนะครับสองตัวมีสี่เน้นรองห้านะครับ ส่วนสามตัวมีเจ็ด แปด เก้านะครับผมจะติ๊กไว้ที่สีแดงนะครับมีแปดกับเก้าเด่น นะครับ แต่เลขแปดกับเก้านี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าบนหรือล่างนะก็เป็น บนทั้งล่างแหละนะครับทีนี้ก็สี่นี้ก็เน้น เน้นทั้งบนทั้งล่างนะครับไอ้ตัวเด่นคือเขาก็ไม่ระบุแต่ว่าไอ้หนึ่งสองสี่แปดนี่หลักสิบนะครับ นะ ทีนี้ก็ หวยที่คนเน้นวันนี้นะครับสำหรับหวยลาวนะ ก็จะมีเก้านะครับเน้นเน้นที่สุดนะครับบนล่างนะก็จะมี หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งศูนย์เก้า สองเก้าเก้าสองท่านก็กลับด้วยนะไอตัวเก้าศูนย์ผมไม่กลับเขาก็กลับด้วยนะครับ เน้นบนมากกว่าล่างก็หมายความว่า มีโอกาสมามากบนมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งสอง หนึ่งสองมันมาหลักสิบ นะแต่ผมกลับไว้ให้แล้วเผื่อเหลือเผื่อขาดเมืองคราวแล้วเนี่ยให้ ไอ้ให้สิบสามมาไว้นะผมก็ผมก็คิดว่าท่านต้องกลับอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าผมเคยบอกหลายครั้งแล้วต้องกลับนะครับ ทีนี้ เน้นบนมากกว่าล่างนะครับสำหรับกลุ่มที่มีเก้าเนี่ยนะครับ นะ เผลอๆเลขกลุ่มนี้จะลามมาถึงรัฐบาลด้วยผมว่านะ ทีนี้ส่วนกลุ่มที่ติดสี่นะครับติดสี่นะ สิทธินี่ก็เป็นกลุ่มที่ เน้นได้อีกเหมือนกันนะคือท่านจะจะชอบเก้าก็เลือกเก้าไปนะครับ ส่วนท่านจะจะชอบสี่ก็เลือกไปนะครับอันนี้ก็คือ กลุ่มสี่ก็จะมีสี่ สี่ สี่ หก สี่ เจ็ดอันนี้คือเป็นชุดรองนะครับ ส่วนชุดเน้นก็คือสี่ แปด สี่ เก้าอันนี้คือติดสี่คือเรียกว่านี้จะมีติดสี่ติดหนึ่งติดสองหลักสิบ นะส่วนตัวกลับก็กรณีเผื่อเผื่อเผื่อผิดพลาดนะ ก็กันเหนียวไว้นะครับทีนี้กลับได้เน้นที่สุดนะก็คือสี่ แปด สี่ เก้าอันนี้คือเน้นเน้นที่สุดนะแต่ว่าส่วนไอ้ตัวที่มีเก้านี่ก็เน้นเน้นบนกว่า นะครับ เกิดมันออกอะไรนะไหมครับ เกิดมันออกสี่แปดสองเก้าเงี้ยนะ สี่แปดสองเก้าแสดงว่าสี่แปดอยู่ล่างนะเมื่อคราวที่ผมพูดหนึ่งสามใช่ไหมแต่มันก็กลับข้างสี่แปดหรือแปดสี่ แปดสี่สองเก้านะ หรือก็สี่แปดเก้าสองเนี้ยนะครับ นะ ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างกันนะครับ แต่ส่วนเสียงบอกครับ เสียงตัวที่บอกเลขผมนะครับคราวแล้วผมลืมบอกไปเขาบอกห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าจะไปออกเลขรัฐบาลผมก็เลยไม่ได้บอกนะเพิ่นไอ้เลขสามตัวนั้นเป็นเลขรถเก๋งที่นั่งไปวันนั้นแหละนะครับ มันไปออก อันนี้ เลขเสียงที่บอกนะครับก็คือสองแปดสี่นะครับ สองแปดสี่สมมติว่าจะเป็นตัวกลับนะครับก็จะเป็นสี่แปดสองนะโดยส่วนมาก จะเป็นตัวกลับหรือสองสี่แปดอย่างเงี้ยนะครับคราวแล้วเขาบอกห้าเจ็ดหนึ่งมันเป็นหนึ่งเจ็ดห้าใช่ไหมและและอีกชุดหนึ่งเขาบอกสี่เก้าห้านะท่านก็กลับเป็นห้า เก้าสี่ นะอันนี้ก็คือ สองเก้าสี่ สองแปดสี่นี่คือเป็น เป็นเลขสามตัวชุดรองนะครับ เกิดมันออกเก้าสองแปดสี่นี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนที่เน้นก็คือนะครับส่วนที่เน้นก็คือสี่แปดสอง นะแปดเก้าสอง สองแปดเก้า สองเก้าแปดนี่แหละเบอร์โทรเบอร์โทรผมนี่แหละนะครับ เบอร์โทรผมทั้งสองเบอร์นะครับ ทีนี้นิมิตสำคัญนะครับนิมิตผมสำคัญมากนะอันนี้นิมิตนิมิตนี้วันนี้ก็จะลามถึงหวยใหญ่ด้วยนะครับ นิมิตที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นใส่แหวนนะครับใส่แหวนนี่ผมว่าถ้าท่านในรุ่นฮานอยนะครับ ถ้าในรุ่นฮานอยก็จะเป็นรุ่นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่ก่อนนะ ถ้าท่านในรุ่นฮานอยนะ ก็ไม่รู้รอบไหนเมื่อวานผมก็ให้สมาชิกไป หนึ่งสามหนึ่งสี่กับสี่เก้า สี่แปดนะครับ เพราะว่าวันเขาเขาบอกเป็นสี่เก้าห้าผมคิดว่ามันต้องเป็นตัวกลับ นะก็คือเป็นแปดเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ นะครับทีนี้ก็สำหรับวันนี้หวยลาวก็นะครับวันนี้ไก่ชน นะอันที่สองคือสถานีรถก็คือสี่สี่ สี่ เจ็ดสี่หกหกแปดสี่สี่เก้าสี่เจ็ดออกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ติดหนึ่งนี่ติดหนึ่งมีหนึ่งเก้า มีหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะครับที่จะมาหวยลาวแต่แต่หนึ่งอื่น น่าจะมา ฮานอยนะครับถ้าในจุดฮานอยก็เน้นติดหนึ่งนี่แหละนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าไปลุ้นฮานอยนะครับ แต่น่าจะมารอบสิบแปดกับ วี ไอ พี แหละโดยส่วนมากเพราะว่าผมผมตื่นมาเที่ยงแล้วนะครับ ส่วนเลขติดเก้านี่เน้นที่สุดนะรองก็คือติดสี่นะติดเก้าคือหนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า กลับด้วยนะครับไม่ใช่ให้อย่างนี้ก็ซื้อซื้อตรงๆไม่ได้นะอันนี้คือตามตามศาสตร์เฉยๆนะครับตอนออกเราไม่ได้ไปหมุนเนาะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่าตอนหลังหวยลาวออกผมก็จะอัดคลิป รัฐบาลไทยนะเพราะว่าถ้าจะอัดพร้อมกันนี่โหลด โหลดนี่ สองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าไม่ทันซื้อหวยลาวนะครับผมว่า เอาไว้หลังหวยออก หลังหวยลาวออกนะครับเขาจะมาอัดคลิป รัฐบาลไทยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมจะผมจะเจาะให้คนที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับเพราะว่าผมกลัวอั้นนะครับ ท่านใดที่ผมไม่ วันเสาร์นี้จะซื้อให้เฉพาะสองตัวนะครับแล้วก็จะชี้จะชี้สูตรให้นะครับสำหรับสามตัวแต่แต่แต่จะไม่เขียนครบ แต่จะไม่เขียนครบเพราะว่าอะไรเพราะว่าอั้นแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้เจ้ามือจ้องจ้องที่ผมอยู่ นะครับ อ่ะวันนี้ภาวนาให้ออกสามตัวตรงนะครับสำหรับหวยลาวก็คือสองแปดสี่นะครับที่เขาบอกผมตรงๆแต่ถ้าเคลื่อนก็คือเป็นเก้าสี่นะครับถ้าลดตัดลงมาก็เป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้ามันจะออกแต่ถ้าไม่เคลื่อนก็จะเป็นสี่แปดสองนะครับ สี่แปดสองหรือสลับเป็น หรือสลับเป็นแปดเก้าสอง สองแปดเก้า สองเก้าแปดนะครับ ก็ มาลุ้นกันนะครับสองทุ่มครึ่งหรือเปล่ามาลุ้นครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็อัดคลิป รัฐบาลไทยนะครับนี่ผมผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ กลุ่มรัฐบาลไทยนะครับแต่จะไปเน้นวันที่เสาร์นะครับ จะซื้อสองตัวให้ดูก่อนแล้วก็หลักร้อยท่านก็ไปจับเอานะครับรอดูนะครับส่วนสามตัวผมจะเน้นให้สมาชิกที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับ คาดว่านะครับเห็นไก่แล้วนะครับเห็นไก่แล้ว เห็นไก่หนึ่งกับเก้าติดทุกครั้งนะครับไม่ไม่ต้องกังวลนะครับเก้านี่ใครดับเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับแต่มันจะมาบนมาล่างนั่นแหละนะครับ นะส่วนเลข แต่เลขสองผมยังไม่ชัดนะครับแต่ว่าไอ้สองมันมากับเก้าได้นะ วันที่ผมร้องเพลงผมเผลอพูดไปเรื่องไอ้ ไม่เกินยี่สิบเก้านะบางทีสวรรค์อาจจะพาพูดก็ได้นะครับ นะอาจอาจจะให้บนให้ล่างก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้สองเก้านี่ ไม่ไม่ไม่ควรซื้อนะครับเพราะว่าสองไม่เป็นหลักสิบนะครับท่านต้องซื้อเก้าเก้าสองนะถ้าลอตเตอรี่นะ แต่ผมจะรูดเก้าศูนย์ถึงเก้าหกเหมือนเดิมนะงวดนี้นะครับรูดกันเหนียวไว้ก่อนนะส่วนตัวเจาะเดี๋ยวไปพูดกัน สองทุ่มครึ่งไปแล้วครับหลังจากหวยลาวนะออกเสร็จ นะส่วนถ้าได้เฮแล้วก็ส่งข่าวมาด้วยนะครับขอบคุณครับ